อยู่กับอาจารย์ฟโลจิวพระจริงยานพ่อปู่ฤาษีตาไฟนะคะ แล้วก็น้องมะเหมี่ยวนะคะ ไกด์สุดเจ๋งสุด cool นะคะ สุดยอดมากแล้วก็น้องคิงสุดหล่อนะคะ สวยด้วยนะคะ แล้วก็พี่ดวงนะคะ นักถ่ายภาพกิตติมศักดิ์นะคะ ถ่ายภาพสวยเร้าใจนะคะนี่นะคะ ทุกคนที่อยู่บนทริปนี้สุดยอดบอกชื่อเลยค่ะไล่มาไล่มาน้องคิงทำงาน <laughs> สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
อายค่ะ
ค่ะนะคะแก๊งนี่ค่ะน่ารักนะคะนี่ น้องแบงค์นะคะ แล้วก็
สุชาดาค่ะ
ไปเจอกันใน YouTube นะคะเอาเลย บอกชื่อเลยค่ะ
เอ๋ค่ะ สุค่ะ
ค่ะ นี่
อันนี้ป้าคูณจ้า
ป้าคูณ
เพิ่งค่ะ
นี่ค่ะ ทางนี้ค่ะ
ปุยครับ
สุดฮิปนะคะน้องปุ้ย
ค่ะ
นี่คุณพ่อ
ลุงคุณพ่อรักค่ะ
อารักษ์ครับยอดยอดครับ
ฝึกงานค่ะ
นี่
จางค่ะ
ค่ะ มาแล้ว
จิ้นค่ะ
แก๊งคุณหมอนะคะน่ารักมากเลยครอบครัวนี้
หมอบีครับ
คุณพี่แก้วไฮโซนะคะ อันนี้
ปลาค่ะ
สวัสดีค่ะพัดค่ะสาวสวยนะคะสาวสวยคุณเปิ้ล
น้องเปิ้ลค่ะ
นี่คุณแม่ค่ะคุณแม่คุณแม่อาจารย์แล้วก็นี่น้องบูมนักร้อง
คุณแม่ค่ะ แอนพลอยไทยซินนี่ค่ะ
สุดเจ๋งนะคะนี่นี่นี่ น่ารักมากเลยนะคะ พวกเรานะคะนี่ น้องคิงนะคะ แล้วก็อาจารย์นะคะ ก็ขอจากลากันด้วยคลิปนี้ ขอขอบพระคุณนะคะ ไกด์นี้สุดยอดมากเลยนะคะ ก็ขอส่งพลังบุญแล้วก็ใครที่กดไลค์ก็ขอให้ร่ำรวยมีโภคทรัพย์มากนะคะ ติดต่อได้ที่ ID Line นะคะ 08900154 นะเอาพวกเราเย่